3 ทุ่ม 19 โอ้ย เนี่ย วิ่งเสร็จก็ แล้ววงดนตรีฟังนะ จะวิ่งต่อ 2 ทุ่ม เอ้ย 3 ทุ่ม 24 ไงวะ วิ่งเสร็จ 3 ทุ่ม 28 ถึงสวน หลังจากวิ่งเสร็จช่วง 2 ทุ่ม 49 ก็จับเวลาวิ่ง